สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์นะคะ ยามค่ำคืนค่ะ ยามค่ำ ดูชัดไหมเนาะ จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ป้าจุ๊บออกมาข้างนอกเอาขยะออกมาทิ้งค่ะทุกคน ก็เลยถือโอกาสทำคลิป ข้างนอกให้ดูค่ะ ก็จะมืดๆสลัวสลัวหน่อยนะคะทุกคน มันมีไฟเปิดทุกบ้านแหละจ้ะแต่ว่าเงียบ